ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะอะไรเนาะที่มันจะทำให้เราดูแลสุขภาพได้โดยโดยใช้ธรรมชาติเป็นหลักในการบำบัด
อืม
ค่ะ
เราจะไม่ใช้สารเคมีนะคะก็เลยมาดูว่าอะไรนะอะไรที่จะช่วยเราได้ที่มันใช้ธรรมชาติบำบัด
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
ดูแลโดยโดยธรรมชาติเพราะทุกวันก็บอกอยู่แล้วว่าเรารับมลภาวะ
ค่ะ
อืม
มลพิษอะไรต่างๆ
อืม
สารเคมีอีกโอ้โห
จากรอบ ใช่มันมากมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรก็เลยมาดูอ๋อก็มีเห็ดหลินจือแดงเนาะ
อ๋อค่ะ
โอ้ดีเนาะตั้งถังเช่านี่ดีนะ
อืม
ค่ะ
อ่าเป็นสมุนไพรเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถช่วยอะไรได้บ้างอย่าให้เราพูดเลยเพราะเราไม่มีเครดิตในเรื่องของความรู้ด้านนี้
อืม
<laughs> ถามผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะคะคุณกันนะคะช่วยอธิบาย
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
นิดนึง
ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะที่แม่ปูดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าในวัยที่เราอายุมากขึ้นก็ต้องดูแลสุขภาพในส่วนของเห็ดหลินจือเรารู้จักกันมานานแต่ว่าก็ต้องพูดถึงเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเพราะว่ามีงานวิจัยรองรับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ใช้มานานมากจริงๆแล้วเป็นเป็นหลักพันปี
อืม
โอ้โฮ
ถ้าถ้าเกิดใครได้อ่านประวัติหลินจือแดงก็จะมีสรรพคุณในเรื่องของการกระตุ้นแล้วก็พวกหัวใจปอดแล้วก็ตับ
ค่ะ อื ม
รวมถึงที่สำคัญคือในเรื่องของระบบภูมิต้านทานให้กับร่างกายตัวนี้ก็คือมาจากสรรพคุณของเห็ดหลินจือส่วนถัดมาก็จะเป็นตังถั่งเช่าอย่างที่แม่ปูเกริ่นไปตังถั่งเช่าก็ลักษณะใกล้เคียงกันก็คือดูแลเรื่องปอดไตแล้วก็ภูมิแพ้
ค่ะ ค่ะ
อืม
หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้ก็จะรู้จักตังถั่งเช่าเพราะเขาช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำให้ภูมิแพ้เราลดลงไม่ต้องทานยารักษาภูมิแพ้อีกถัดมาเลยที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักสองตัวแล้วแต่จะให้ดีขึ้นไปอีกเนี่ยยังมีเห็ดยามาพุชิตาเกะชิตาเกะแล้วก็ไมตาเกะสามตัวนี้จัดเป็นเห็ดทางยามีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยดูแลสุขภาพทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงภูมิต้านทานก็ดีขึ้นไปอีกดังนั้นการทานควบคู่กันก็น่าจะเป็นประโยชน์ที่ถัดมาแล้วเราอาจจะยังไม่คุ้นกันมากนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ครับ
คือเบต้ากลูแคน
เออ
แต่เบต้ากลูแคนเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วต่างประเทศเราก็จะเริ่มคุ้นหูกับเบต้ากลูแคนมานานละ
ค่ะ ค่ะ
งานวิจัยรองรับนี่ที่กันเอามาเนี่ยก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ
โอ้โฮ
เป็น
คะ
เป็นปึก
ปึกๆเนี่ยฮะ
ใช่ซึ่งเยอะมากเพราะว่าเขาเป็นอาหารนวัตกรรมต้องใช้คำนี้
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามีงานวิจัยศึกษาเลยว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราดีขึ้น
อื
ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดซึ่งอย่างเคสของคุณแม่ที่บอกว่าเราต้องดูแลอย่างที่คุณแม่บอกเลยค่ะถ้าเราปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่จะตามมาคือจะเป็นเบาหวาน
ม ค่ะ ค่ะ อืม โอ
พอเป็นเบาหวาน้ก็จะตามอย่างที่พี่อู๋บอกคือมันจะมาเป็นแพ็ค
เป็น